สวัสดีครับ วันนี้พบกับการ์ดเกมในตำนานการ์ด Yu Gi Oh! นะครับ ของสะสมของผมที่สะสมผ่านกาลเวลามากว่า ยี่สิบ ปีนะ จะเห็นว่าทำไมถึงผ่านกาลเวลานี่ครับ ดูการ์ดไปนี้ฮะ ยังเป็นวิธีการเขียนพลังโจมตีพลังป้องกันแบบเก่าอยู่เลยครับ ไม่มี code number ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ไม่มีรหัสนะแต่เป็นของแท้นะ มังกรป้อมปราบไหมอัศวินเอลมังกรป้อมปราบนะครับ นี่ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับผม อันนี้ก็เป็น art เวอร์ชันใหม่แล้วมีตัวของเลเซอร์แล้วถือว่าเป็นของลิขสิทธิ์แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ของแท้เหมือนกันแต่เป็นเวอร์ชันเก่ามากๆนะ แล้วก็จะจะเป็นพวก run number ตรงนี้จะมีโค้ดแล้วเห็นไหมใบเล็กๆเนี่ยผมหยิบให้ดู มันจะเล็กมากๆเลยครับ มันจะมีแบบ run number ตรงนี้นิดนึงเห็นไหมนี่นี่ พี สามศูนย์สองนะครับ อ่ามันจะเป็นพวกชุด run number นะครับ ในเซตแรกนะ ก็มีตัวเทพๆหลายตัว Fire Wing Pegasus Tri-Horn Dragon นะครับผมไอ้ยักษ์พันปีอะไรทุกอย่างนะ Evil Knight Dragon นะครับ Gate Guardian นะ Meteor Dragon นะครับ ตัวของ Lord of Dragon ป่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ละอ่า Lord of Dragon นะครับผม แล้วก็ตัวเขาแต่เป่ามังกรนะครับ Black Magician Girl นะครับ Black Magician นะครับผม ตอนนี้ใช้ Black อยู่เลยนะ ไม่ใช่ Dark เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะเห็นว่ามันมีประเด็นเรื่องของการเหยียดชนชั้นอะไรสักอย่างเกี่ยวคำว่า Black นะ ก็เปลี่ยนเป็น Dark หมดแล้วนะการ์ดเวทต่างๆนะครับ เซตพิธีกรรมต่างๆนะเรียกว่าเป็นเซตที่โคตรสวยมากที่สมัยก่อนผมว่าเท่มาก แต่ตอนนี้คือมันกากมากครับ มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้หรอก พวกพิธีกรรมมันไม่ได้มี skill อะไรมากมายเนาะนี่ Red Eye Black Dragon นะครับผม Red Eye นะครับ Black Metal Dragon นะ ก็มีเซตการ์ดเยอะมากมายที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ ตัว top ๆก็มีเนี่ย ตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าสะสมนี้ตัวนี้นี่ยุคแรกเลยไหมยังเป็นไม่มีสัญลักษณ์มันเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันแบบปกติอยู่เลยแต่ของแท้นะ อันนี้ อ่า แล้วก็ตัวของนี่สามเทพครับโอเบลิสโอซิริสลานะ อันนี้ใบนี้ก็ได้มาจากเกมนะครับ หลังการ์ดจะไม่ค่อยเหมือนปกติเขาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะ แล้วก็ Blue Eye นะครับ นี่ยังเป็นถึงแค่ยังเป็นของเวอร์ชันเก่าอยู่เลยเห็นไหม Red Eye ยังเป็นเวอร์ชันแรกอยู่เลยนะอันนี้คือของหายากมากๆนะครับคู่นี้นี่ Emerald Dragon อ่าอันนี้เป็น Black Magician นะครับ แล้วก็ Black Magician Girl นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นของสะสมผมที่อยู่ในความทรงจำนะ หลังๆผมก็มาเก็บ Speed Duel แทนแล้ว อันนี้คือเป็นการ์ดที่เราเก็บมาตลอดนะครับ ยี่สิบ กว่าปีเนาะ อาจจะไปหาเก็บอีกใบหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมว่าทีมสล็อตจะได้สวยๆไง สมัยก่อนผมไม่ได้เก็บในนี้ผมเก็บใส่กล่อง แล้วผมรู้สึกว่าโอเคผมหาอัลบั้มได้แล้ว ผมก็จะทยอยหาการ์ดเอามาใส่อัลบั้มให้มันสวยๆนั่นเอง ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าใครมีการ์ดอะไรหรือมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ Yu Gi Oh! นะ ผมว่ามาคุยกันได้นะครับ ผมอาจจะทำคลิปอะไรสักคลิปนึงมาเกี่ยวกับ Yu Gi Oh! ที่ผมเล่นตั้งแต่เด็ก แล้วก็เล่า story ให้ฟังว่าเออแต่เด็กเราเล่นยังไงไปยังไง เราเดินทางไปสะพานเหล็กไปซื้อการ์ดโอ้จัด deck ยังไงอะไรเงี้ยอ่านไม่ออกทำยังไงอะไรเงี้ยโอ้สนุกมาก สมัยก่อนนี่คือแบบมันจริงๆครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ